วันนี้วันอังคารนะครับ ที่ เก้า ธันวาคมนะครับ ก็จะเป็นวันเก็บขยะของหมู่บ้านนะครับ รถเก็บขยะจะมาจากเทศบาลท่าโขลงนะครับ ก็จะแวะเข้ามาจอดตามบ้านต่างๆนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับมา เก็บขยะให้นะครับ ประเทศไทยเราไม่ได้แยกขยะอะไรอย่างที่ต่างประเทศเขาทำกันนะครับ ก็จะเป็นภาระที่ค่อนข้างหนักนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับในการแยกขยะนะครับ อย่างที่เห็นนะครับเขาจะเขียนว่าช่วยกันลดขยะนะครับ ถ้าเราสามารถแบ่งขยะได้นะครับ แล้วก็ถ้าสามารถลดการผลิตขยะได้นะครับ ก็จะทำให้เจ้าหน้าที่เหนื่อยน้อยลงนะครับ หาการทำงานนิดนึงนะครับ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เจ้าหน้าที่ก็จะเอาขยะไปทิ้งที่คลองสี่นะครับ ก็จะค่อยๆเก็บตามบ้านไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าขยะเยอะนะครับ ก็จะเก็บไม่หมดก็ต้องมาวันหลังนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันหนักหนาหนัก ขมักเขม้นเลยนะครับ ก็ ขยะประเทศเราก็มีค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็เป็นอาชีพที่ถือว่าค่อนข้างหนักนะครับ แล้วก็ต้องเอาใจช่วยนะครับ ถ้าเราสามารถแบ่งแยกขยะได้นะครับ มันก็จะสะดวกกับคนที่เก็บขยะนะครับ อยากเล่นด้วยมาโอ้อยากเล่นด้วยมา อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยโอ้อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วย อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยโอ้อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วย อยากเล่นด้วย เล่นด้วยอยากเล่นด้วยใช่ไหมอยากเล่นด้วยใช่ไหมโอ้อยากเล่นด้วย อยากเล่นด้วยเออ อยากเล่นด้วยโอ้อยากเล่นด้วย อยากเล่นด้วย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  ถ่ายคลิปหน่อย พาชมบรรยากาศการทำงานนะครับของเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ทำการ แบ่งแยกขยะนะครับ แล้วก็เตรียมนำไปทำลายนะครับ จะเรียกว่าเป็นงานที่ปิดทองหลังพระก็ว่าได้นะครับเพราะว่า หลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยเห็นความสำคัญนะครับแต่ว่าจริงๆเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญในสังคมนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีใครทำนะครับสังคมก็จะอยู่ลำบากนะครับ เพราะแต่ละบ้านก็จะมีขยะกันค่อนข้างเยอะนะครับบางบ้านก็หนึ่งถังถึงสองถังนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับถ้าเราสามารถลดขยะได้นะครับ เจ้าหน้าที่ก็ทำงานเหนื่อยน้อยลงนะครับ ก็จะมีการแบ่งแยกขยะนะครับตามถุงต่างๆนะครับอันไหนที่เป็นขยะยังใช้ได้นะครับ ขยะที่ใช้ไม่ได้นะครับ ก็มีการบีบอัดขยะนะครับ ขยะที่มีจำนวนมากนะครับ ก็บางส่วนก็ต้องถูกนำขึ้นไปบนหลังคารถเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ทั้งสี่ห้าท่านนะครับ ก็ทำงานกันอย่างขมักเขม้นมากๆเลยนะครับ ถ้ามีขยะที่เป็นชิ้นพิเศษชิ้นใหญ่ๆมากๆหรือว่าขยะทำลายรากนะครับ ก็ถ้าเกิดจะฝากเขาไปทิ้งนะครับ ก็ควรจะมีสินน้ำใจให้บ้างนะครับ หรือถ้าเกิดท่านเห็นรถเหล่านี้ผ่านไปผ่านมาทำงานแถวบ้านท่านนะครับ ถ้าหากท่านมีน้ำใจพอจะมีเศษสตุ้งสตางค์นะครับ หรือว่าจะมีพวกอาหารการกินเครื่องดื่มนะครับ ก็สามารถแบ่งให้เขาพวกเขาได้นะครับ
เก็บไว้ต้องมาให้ของต้องทำรายรับรายจ่ายของเราเองด้วย
ถ้าหากประเทศไทยเราสามารถแบ่งขยะได้อย่างญี่ปุ่นนะครับ คิดว่าเจ้าหน้าที่น่าจะเหนื่อยน้อยลงนะครับ
ไป
นี่ ขอเก็บบรรยากาศการทำงานนะครับของเจ้าหน้าที่ที่เก็บขยะนะครับ ของเทศบาลท่าโขลงนะครับมาให้ชมกันครับนะครับการทำงานก็จะขมักเขม้นขยันขันแข็งอย่างที่เห็นเลยนะครับเพราะถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างหนักนะครับแต่ก็เป็นถือว่าเป็นอีกงานที่น่าชื่นชมในสังคมนะครับเพราะถ้าหากว่าไม่มีใครทำนะครับแล้วใครจะทำนะครับ ก็ขอเอาใจช่วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนทำงานทุกคนนะครับ โทษครับ
ไปอ่านก่อนไป ทางอยู่ไหนพี่ตาย ใช่คู่กันคู่กัน คู่กันใช่ไหม ไป
ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งของการทำงานที่อาจจะไม่ค่อยมีคน ได้ถ่ายมาให้ชมนะครับ ว่าพวกเขาทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับ และขยันขันแข็งขนาดไหนนะครับ
ไป
โอเค